คณินทร์พระเครื่องสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาชม สมเด็จเจ้าสัว หลวงปู่แหวนทยาลุโก รายการนี้จะเป็นเนื้อเกสร ตะกรุดทองเหลือง3ดอก ปิดทองในพิมพ์2แผ่นนะครับ รายการนี้จะเป็นรายการแจกศูนย์จองนะครับ จัดสร้างเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ รายการนี้จัดสร้างเพียง 1,000 องค์เท่านั้นนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนทยาลุโก วัดป่าหนองนกกดอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับสมเด็จเจ้าสัวนะครับ จะมีมวลสารสมเด็จบางขุนพรหมในทุกๆเนื้อนะครับ น่าเก็บสะสมมากครับสำหรับพระรุ่นนี้สำหรับท่านที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่อยากจะเข้ามาศึกษาสะสม เดี๋ยวผมแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้คณินทร์พระเครื่องขอขอบคุณทุกการรับชม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆคณินจะมีพระใหม่รุ่นไหนสายไหนมาแนะนำกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ช่องคณินพระเครื่องไว้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ